วิธีถอนเงินจากแอปพลิเคชัน Tiktok จากกิจกรรมชวนเพื่อนโหลดแอปพลิเคชัน Tiktok รับไปเลยทันที 80 บาท สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับ จะมาบอกถึงวิธีการถอนเงินนะครับ จากแอปพลิเคชัน Tiktok อันนี้คือเป็นกิจกรรมของ Tiktok เองเลยโดยตรงนะครับ ก็คือเราเนี่ยแชร์ลิงก์ของเราออกไปนะครับ ให้กับเพื่อนที่ยังไม่เคยนะครับ ต้องบอกนะครับว่าที่ยังไม่เคยโหลดแอปพลิเคชัน Tiktok นะครับ ต้อง ไม่เคยนะ ไม่เคยนะครับ ไม่เคยโหลด ต้องบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวมีหลายคนทักมาถามว่าเนี่ยส่งให้เพื่อนแล้วทำไมไม่ได้เงินทำไมเงินไม่เข้านะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเพื่อนของคุณเนี่ยต้องไม่เคยโหลดแอปพลิเคชัน Tiktok เนี่ยในมือถือเครื่องนั้นเลย นะครับ ถึงจะได้เงินนะครับมันเป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับ แล้ววิธีการถอนเงินทำยังไงนะครับ ก็นี่เลยเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนจะถอนเงินก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็มานี่เลยนะครับ พอเราเข้ามาในแอปพลิเคชัน Tiktok เราก็กดตรงคำว่าฉัน ตรงนี้นะตรงฉันเนี่ยนะครับ แล้วก็มากดที่มันเป็นรูปบาทเนี่ย รูปเหรียญบาทเนี่ยนะครับ กดเข้าไป ถ้าเรามีคอมมิชชั่นนะครับ เรามีเงินเนี่ยอย่างผมเนี่ยมี 368 บาท ผมก็สามารถถอนได้แล้ว นะครับ สามารถถอนนะครับ เพื่อโอนเข้าไปใน True Wallet นะครับ True Wallet วิธีการถอนก็ไม่ยากนะครับ แต่ก่อนจะไปถอนมาดูเงื่อนไขกันก่อนว่า ถ้าเกิดวันนี้เราอยากได้เงินฟรีๆกับ Tiktok ทำยังไงนะครับ เขาก็บอกเลยว่าชวนเพื่อนเนี่ยรับไปเลยนะครับ 80 บาท พอเราเข้ามาเนี่ย เราจะมีให้เราแชร์ลิงก์ได้เนี่ยเชิญไหมครับกดเชิญดูซิมีอะไรเนี่ยเขาก็จะให้เรา นะครับแชร์พวกลิงก์ต่างๆ มาแล้วนะครับเนี่ยก็แชร์ไปเพื่อนคนไหนที่ไม่เคยโหลดแอปพลิเคชันนี้เลยนะครับโหลดเข้ามาลงทะเบียนเข้ามาเราจะได้เงินยังไงนะครับ เงื่อนไขเขาบอกแบบนี้ว่า นะครับหนึ่งเลยคือเราแชร์ลิงก์ของเราออกไปนะครับ ในรหัสของเราเนี่ยเพื่อนนะครับคลิกโหลดแอปพลิเคชัน Tiktok เห็นไหมนี่นะครับเขาบอกเลยว่าดาวน์โหลด Tiktok ผ่านลิงก์ของคุณนะครับเนี่ยเลยนะครับ แล้วเข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากนั้นพอเขาเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยเราจะได้รับเงินทันทีเลยนะครับ10 บาท10 บาทนะครับ และในทุกๆวันนะครับ ในทุกๆวันนะเขาจะต้องเข้ามาเล่น Tiktok นะครับ10 นาทีทุกวัน ทุกวันจะแบ่งออกเป็น3 part 3 วัน 7 วัน 14 วัน 3 วันเนี่ยเราจะได้18 บาท เข้ามาเล่น7วันต่อเนื่องเราได้22บาท14วันต่อเนื่องเราได้30บาทแต่ถามว่าต้องต่อเนื่องไหมบางทีก็เขาก็นับสะสมครับ1 2 3 4 5 6 7 8อะไรเงี้ยนะครับสะสมรวมแล้วเราจะได้รับเงินเป็นคอมมิชชั่นเนี่ยเป็นโบนัสเนี่ยนะครับก็คือ80บาทนั่นเองนะวิธีการถอนก็ ไม่ยากนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ให้เรานะครับเข้ามากดตรงนี้นี่เลยตรงคำว่าถอนนี่นะครับกดเลยถอนปั๊บ เขาก็จะบอกว่า มีเงินที่จะถอนได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด368บาท จะถอน15บาท60บาท100บาทหรือจะถอนทั้งหมดผมจะถอนทั้งหมดเลยนะครับถอนไปที่ไหนเขาก็จะบอกเลยว่าไปที่ True Money Wallet เห็นไหมครับ True Money Wallet เพราะฉะนั้นแปลว่าเราจะต้องมี True Money นะครับ True Money โอเคไหมนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ คลิกทั้งหมดผมก็คลิกทั้งหมดเลยนะทั้งหมดปั๊บลงไป นะครับเสร็จแล้วก็กดถอน ปั๊บลงไป เขาก็จะให้เราเพิ่มบัญชีใหม่ใส่ลงไป ติ๊กทูปั๊บ เขาให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไป เสร็จแล้วนะครับกดเชื่อมโยงบัญชีนะครับปั๊บ ได้แล้วนะครับ ระบบก็ขึ้นมาแจ้งเราแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการถอนตอนนี้กดเลยนะมันขึ้นมานี่เลยนะกดถอนตอนนี้ นะครับมันก็จะขึ้นมากับว่านายปึ๊บปึ๊บปึ๊บครบถ้วนกดเลยปั๊บกดไป นะครับปึ๊บปึ๊บ ทีนี้เราก็ต้องเข้าไปดูที่True Money Wallet ของเราแล้วนะครับว่ามีตังค์ไหม นะครับ ผมก็เข้ามาใน True Wallet ของผมแล้วเห็นไหมมีเงินเข้ามาแล้วครับ368 บาทเห็นไหมนี่ครับคือกิจกรรมง่ายๆที่เราสามารถที่จะได้รับเงินอันนี้คือได้รับเงินจริงๆนะครับจาก Tiktok ต้องบอกเลยว่ามันเป็นแอปพลิเคชันจากแอปพลิเคชัน Tiktok เองเลยนะครับไม่ได้เป็นกิจกรรมจาก แพลตฟอร์มหรือว่าแอปต่างๆแต่ว่าเป็นเงินโดยตรงเนี่ยนะครับจาก Tiktok แต่มันมีเงื่อนไขเดียวเลยก็คือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับจะต้องไม่เคย โหลดแอป Tiktok มาก่อนก็คือเอาง่ายๆ ต้องไม่เคยมีแอปพลิเคชันตัวนี้ในมือถือเครื่องนี้และนะครับ จะต้องไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน แต่บางคนบอกว่า แล้วถ้าเกิดว่า โหลดจากเครื่องนี้แล้วใช้ID อื่นสมัครได้ไหมอันนี้ไม่รู้ครับไปลองทำกันดูแล้วกันนะครับแต่ก็อย่าไปโกงเขาเลยครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเงื่อนไขเนี่ยคือคุณจะต้องเข้ามาเล่นทุกวันเข้ามาเล่นทุกวันเข้ามาเล่นทุกวันนะครับ โอเคไหมนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับกิจกรรมดีๆนะจาก Tiktok นะครับคือ ได้มีข้อมูลต่างๆเอามาเล่นด้วยสนุกด้วยเพลิดเพลินด้วยแล้วก็ยังได้เงินด้วยนะครับ สมัครเสร็จรีบแชร์เลยครับแชร์ให้ว้าวๆนะครับ อย่างที่บอกคือการแชร์มาย้อนดูอีกทีหนึ่งนะครับเหลือ0 บาทแล้วของผมเห็นไหมครับ ก็ให้เราเข้ามาที่หน้าของ ฉันหน้าของฉันตรงนี้นะครับเนี่ยที่เป็นหน้าของฉันเนี่ยนะครับกดเข้ามาพอเรากดเข้ามาเสร็จแล้วมันจะมีเป็นรูป เหรียญบาทอยู่ตรงนี้ก็ให้เรากดเข้าไปเลยมันก็จะพาเราเข้าไปคือมันจะระบบเนี่ยจะสมัครให้เราอัตโนมัติต้องบอกแบบนั้นนะครับโอเคไหมก็ ขอให้ทุกคนมีเงินมีทองกับแอป Tiktok กันเยอะๆนะครับโอเคนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอต่อไปก่อนจากกันไปก็ฝากกันด้วยช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาเล่น Tiktok แล้วอย่าลืมกดติดตามผมให้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับสวัสดีครับ